สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ที่น่ารักทุกคน นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรายวิชาประวัติศาสตร์ โดยคุณครูจักรพันธ์ศรีกงพานหรือเรียกง่ายๆว่าคุณครูก้องนั่นเอง นะลูกเนาะ ทีนี้นะครับ รายวิชาเนี้ยในหน่วยการเรียนรู้แรกๆนี้เขาจะให้นักเรียนทราบถึงการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ นะครับ การแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ แบ่งออกเป็น2สมัยหลักๆนะครับ คือสมัยที่1คือสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ส่วนสมัยที่2คือสมัยประวัติศาสตร์ เขาใช้อะไรเป็นสิ่งแบ่งว่าสมัยนี้คือสมัยก่อนประวัติศาสตร์ สมัยนี้คือสมัยประวัติศาสตร์ เขาใช้อะไรเป็นสิ่งแบ่ง สรุปง่ายๆเลยเขาใช้ตัวอักษร นะครับเป็นสิ่งแบ่งว่า สมัยนี้คือก่อนประวัติศาสตร์ สมัยนี้คือ สมัยประวัติศาสตร์นะครับ เขาใช้ตัวอักษรเป็นสิ่งแบ่งนะ ทีนี้มาดู ใน รายชั่วโมงเนี้ยที่ครูจะสอนนะครับ เราจะมาเรียนรู้ถึงสมัยก่อนประวัติศาสตร์ก่อน นะครับว่าเป็นยังไง ทำไมเขาถึงเรียกว่าสมัยก่อนประวัติศาสตร์ เพราะเป็นสมัยที่ไม่มีตัวอักษรใช้ คือไม่มีตัวอักษรที่จะใช้บันทึกเรื่องราว จึงทำให้นักโบราณคดีไม่สามารถระบุ ปฏิปต่อเรื่องราว ในช่วงที่ไม่มีตัวอักษรใช้ เขาจึงให้เป็นสมัย ก่อนประวัติศาสตร์ ส่วนสมัยประวัติศาสตร์ เป็นช่วงที่มีตัวอักษรใช้ มีการจดบันทึกของคนสมัยโบราณ ของมนุษย์ยุค สมัยประวัติศาสตร์นะครับ อาจจะมี จารึกจากหลักศิลาจารึก จารึกในแผ่นหิน จารึกในใบลานเป็นต้นนะครับ นั่นคือสมัยประวัติศาสตร์นะครับ มีตัวอักษรใช้ นะครับ ทีนี้เรากล่าวย้อนกลับขึ้นมาสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะครับ สมัยก่อนประวัติศาสตร์ก็แบ่งออกเป็น2ยุคด้วยกัน คือยุคหิน และยุคโลหะ ยุคหินก็จะแบ่งออกเป็นยุคหินเก่า ยุคหินกลาง และยุคหินใหม่ ส่วนยุคโลหะ ก็จะแบ่งออกเป็น ยุคสำริด และยุคเหล็ก วันนี้ครูจะมาสอน ในเรื่องยุคโลหะเพราะยุคหินนักเรียนก็ได้เรียนได้ศึกษาไปจากคุณครูธีรพล ไปแล้ว วันนี้ครูจะมา พูดถึงเรื่องยุคโลหะ ทีนี้ยุคโลหะ ก็ยังแบ่งย่อยออกเป็น2ยุคด้วยกันคือ ยุคสำริดและยุคเหล็กเรามาดูกันว่ายุคสำริดและยุคเหล็กเป็นยังไง นี่คือแผนผังที่ครูสรุปให้นักเรียนเข้าใจง่ายๆว่ายุคโลหะแบ่งออกเป็น2ยุคเหมือนที่ครูพูดไปคือยุคสำริดและยุคเหล็ก ทีนี้เรามาดูความหมายอธิบายของยุคโลหะก่อน ยุคโลหะ มีอายุระหว่าง 5,600 ถึง 7,000 ปีเป็นยุคที่มนุษย์รู้จักนำโลหะมาเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ แทนหิน คือยุคหินคือเอาหินมาเป็นเครื่องมือเครื่องใช้แต่ยุคโลหะก็คือเอาโลหะมาทำเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ นะครับ ทีนี้รูปภาพนี้คือรูปภาพที่มนุษย์รู้จัก การหลอมละลายแร่ธาตุ รวมกัน เรียกว่าสำริดที่เอามาเป็น เครื่องมือเครื่องใช้เอาสำริดมาทำเครื่องมือเครื่องใช้นั่นเองนี่คือรูปภาพเนาะ มนุษย์ในยุคสำริดนี่คือคำอธิบาย นะลูกเนาะ เป็นมนุษย์ที่รู้จักนำแร่ทองแดงและ แร่ดีบุก มาหลอมรวมกัน กลายเป็นสำริด แล้วเอาสำริด นั้นมาทำเป็นเครื่องมือเครื่องใช้เช่น ขวาน หอกภาชนะต่างๆกำไลตุ้มหู เป็นต้นนะลูกนะ แล้วก็ถัดมา ยุคเหล็กนี่คือรูปภาพ อาวุธ ขวานหอกอะไรพวกนี้ที่ทำจากเหล็กเมื่อกี้ทำจากสำริด ทีนี้ทำจากเหล็กยุคเหล็กเป็นยังไง ยุคเหล็กเป็นยุคที่มนุษย์รู้จักการถลุงเหล็ก ซึ่งเหล็กมีความแข็งแกร่งกว่าสำริด มาทำเป็นเครื่องมือเครื่องใช้เหล็กมีคุณสมบัติที่แข็งแกร่ง เมื่อเอามาทำเป็นเครื่องมือเครื่องใช้เป็นอาวุธแล้วมันมีความคงทน ใช้ได้นาน กว่าสำริดการผุก่อนมันก็ ไม่ได้ผุก่อนง่ายๆเหมือนสำริด นี่คือยุคเหล็ก นี่คือรูปภาพนะอาวุธเครื่องมือเครื่องใช้ที่ทำจากเหล็ก ที่ครูได้อธิบายไป โอเคเนาะ คือสรุปง่ายๆเลย นะครับ สรุปง่ายๆเลยว่า ยุคโลหะแบ่งออกเป็น2ยุคย่อยๆด้วยกันคือยุคสำริดและยุคเหล็ก ยุคสำริดเป็นยุคที่มนุษย์รู้จักเอาแร่ดีบุก และ ทองแดง มาหลอมรวมกันกลายเป็น สำริด และเอาสำริดนั้นมาทำเป็นอาวุธ ภาชนะ เครื่องมือเครื่องใช้ ตุ้มหูกำไล ส่วนยุคถัดมาอีกยุคหนึ่งคือยุคเหล็ก ยุคเหล็กเป็นวิวัฒนาการของมนุษย์ที่รู้จักการถลุงเหล็ก นำมา ทำเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ เพราะเหล็กมีคุณสมบัติที่แข็งแกร่ง เมื่อเอามาทำเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ก็จะ คงทน ไม่ผุกร่อนง่าย เข้าใจนะลูกเนาะ มันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ ก็ไปตามลำดับขั้นตอน เดี๋ยวนักเรียนจะเข้าใจเอง การเรียนรู้ประวัติศาสตร์ มันเป็นเรื่องที่สนุก นะลูกนะ ถ้าใครไม่เข้าใจยังไงก็พยายามทำความเข้าใจ นะครับ แล้วครูก็ขอจบการสอน รายวิชาประวัติศาสตร์ การแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ ในเรื่องของยุคโลหะ เพียงเท่านี้ และสุดท้ายนี้ ครูก็ขอให้นักเรียนทุกคนดูแลสุขภาพ ตัวเองนะครับ ช่วงนี้โควิด-19 ระบาดหนักมาก ถ้าไม่จำเป็นนักเรียนก็ไม่ต้องออกจากบ้านไปไหน นะครับ ก็ขอให้ดูแลสุขภาพ และร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง มีสติปัญญาที่ดี เรียนหนังสือเก่งๆ เพื่อจะเป็นอนาคตของประเทศชาติในวันข้างหน้า ขอขอบพระคุณครับ